นี่แหละครับ นี่คือโครงการบรรจงเฮ้าส์บายพาสเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ อยู่ใกล้กับบิ๊กซีเมืองสุราษฎร์ธานี แล้วก็อยู่หลังค่ายวิภาวดีรังสิตครับ โครงการนี้ของ อี อาร์ เอล รับมาหลายหลัง แล้วก็ขายไปหลายหลังแล้วนะครับ อีกหนึ่งหลังนะครับที่ไซส์ขนาดกำลังดีเลย เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีลูก หนึ่งคน สองคน ครอบครัวเล็กเนี่ยอยู่ได้นะครับ เป็นทำเลเป็นโครงการที่น่าอยู่ ถนนหน้าโครงการก็กว้างขวางครับ จอดรถหน้าบ้านก็ได้ จอดรถในบ้านก็ได้อีกหนึ่งคัน ขนาดทั้งหมดนะครับ สี่สิบสามจุดห้า ตารางวาด้วยกัน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูภายในกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับโครงการบรรจงเฮ้าส์บายพาสเมืองสุราษฎร์ธานีครับกับบ้านเดี่ยวนะครับขนาด สี่สิบสามจุดห้า ตารางวาด้วยกัน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำบ้านสวยๆแบบนี้ราคาสบายกระเป๋ามากครับ ราคาเจ้าของขายในราคาแค่เพียงสองล้านหนึ่งแสนบาทเท่านั้นเอง ใครสนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านเดี่ยวของเมืองสุราษฎร์ธานีใกล้กับบิ๊กซีแล้วก็หลังค่ายวิภาวดีรังสิตนะครับลองพิจารณาและติดต่อทีมงาน อี อาร์ เอ เพื่อขอเข้าชมบ้านหลังนี้ก่อนได้เลยนะครับ